สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลาวาชาแนล
Channel วันนี้เราอยู่กันที่แหลมแท่นนะคะแต่ว่า
นี่ที่เรามาแหลมแท่นเป็นวันเสาร์
มาเที่ยวเหรอไม่ใช่
ไม่ เพราะว่า
มันมีเหตุจำเป็นที่เราจะต้องมา
ที่บ้านไฟดับ
ใช่แล้ว แต่ว่ามันมันดีอย่างหนึ่งเนาะเราเราเราอยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวแบบนี้ใช่ไหมเราก็
<laughs> อ่ะฮะ จะมาเมื่อไหร่ก็ได้
มาเมื่อไหร่ก็ได้ คือที่บ้านไฟดับไม่สามารถมันร้อน วันนี้ก็เลยอ่ามารับลมริมทะเลแล้วกัน
อ่า มาดูวิวมาดูอะไรกัน
ตอนนี้เราจอดรถอยู่ที่แหลมแท่นนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนไปดู สวนสาธารณะ
Walking Street
Walking Street อีกที่หนึ่งที่เขาทำขึ้นมาใหม่ใน
สวนสาธารณะ
ตรงแถวแหลมแท่นตรงนี้นะคะ
อ่า
เพราะว่าชลบุรีเนี่ยจะเปิดให้เที่ยวแล้ววันที่หนึ่งตุลานี้
ใช่
เนาะโอเคงั้นเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูตรงนู้นกันนะคะ
อ่า
ตอนนี้ แหล่งสถานที่เที่ยวต่างๆอ่ะวันธรรมดาที่เขาเคยมีอ่ะก็อาจจะยังไม่มีแต่ว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยมีแน่ๆ
อ่าฮะ อืมอู้ท้องฟ้าสวยมากสีฟ้า
เนาะ นี่แต่ว่าแหลมแท่นเนี่ยมากี่ครั้งชอบตรงนู้นนะชอบมุมนู้นมากเลยบนเขา
อ่าตรงนู้นใช่ไหม ตรงตรงนั้นจะเป็นเขาสามมุกนะครับ เขาสามมุกเดี๋ยวซูมให้ดู เขาสามมุก
ใช่
โอ้ ไป
แล้วก็จะมีร้านร้านกาแฟเห็นไหมคะร้านกาแฟตรงนั้นอ่า
ตรงไหน อ๋อ coffee นะนะ
อ่าใช่
เดี๋ยวซูมให้ดูซูมให้ดู
อะไร อะไรฮิลนั่นแหละแต่เรายังไม่เคยไปเลยนะเราอยู่แถวนี้แล้วเนี่ย
อ่าฮะ เขาเรียกอะไรเนี่ย
อือฮึนี่ไงนี่ไง
อันนี้อ่า ตรงนี้จะเป็นส่วนของที่เขาปรับปรุงขึ้นมาใหม่
แล้วก็จะมีร้านค้าแบบนี้
อ่าอ่าอ่าอันนี้เป็นร้าน
ที่ยังที่เป็นร้านค้าเล็กๆที่ยังเปิดได้แล้วก็
อ่าฮะ ขายอาหาร
ตรงนี้ก็ทำใหม่นะ
ทำใหม่อืม
เมื่อก่อนนี้จะไม่แบบเป็นระเบียบแบบนี้นะ
นะ
นี่ก็มีหลังคา มีอะไรใหม่หมดเลย
เจ้าแม่กวนอิมอยู่
สวย
ดูน้ำทะเลเขาจะมีทางเดินให้ลงไปตรงโขดหินข้างล่างด้วย
อ่าฮะอ่าฮะใช่ใช่
แล้วก็น้ำทะเลใสใช่ไหม
ขอดูหน่อยมอง
ตรงนี้น้ำทะเลใส อ่าไม่ได้เอากล้องมาถ่ายให้นะถ่ายรูปภาพนิ่งมั้ง
ใสจริงใสมาก
อืมใครเห็นหินข้างล่างอ่ะ
อันนี้ปลาตัวใหญ่
ไม่ใช่นี่ขยะ พลาสติกด้วย
แต่เขาจะมีเจ้าหน้าที่คอยเก็บ
อันนี้เป็นทางลงมา
เนี่ยถ้าลงมาถึงตรงนี้นะ
นะฮะ
สามารถสัมผัสได้แบบอย่างนี้เลยเนี่ย
สัมผัสทะเลได้ใช่ไหมถ้าแบบน้ำทะเล
ใช่ใช่แทบ
ระวังลื่นลงไปล่ะ
แทบจะแบบแทบจะแบบว่าได้เลยอ่ะอะไรอย่างเงี้ยโอ้แต่ว่าถ้าผู้ถ้าท่านใดมานะมีลูกเล็กๆต้องระวัง
อ่า อ่าฮะ
ใช่
เดี๋ยวจะตกลงไปใช่ไหม
ใช่เขาจะมีทางลงให้แบบนี้เลย แหลมแท่นเนี่ยนะ คนชอบทำคือ อ่าคนชอบมาเขาจะเปิด สวยมากลอยกระทง
ลอยกระทงอ่า
นั่นแหละประมาณนั้นไอ้ที่แบบว่าสามารถลงไปในทะเลได้
เราจะเดินไปตรงตรงด้านข้างต่อ คนที่ชอบอยากถ่ายรูปสวยๆนะครับก็สามารถแวะมาที่
เขาไม่ได้ทำเขาไม่ได้ทำสวยแค่ตรงนี้นะเขาทำ
ตรงแถวนี้ได้ อ่าฮะ
เขาทำสวยเป็นเป็นเป็นระยะระยะ
อ่า
ตรงส่วนแหลมแท่นก็คือส่วนหนึ่ง
นี่นี่ตรงนี้ให้มาเช็คอินได้
ตรงส่วนหาดวอนก็คืออีกส่วนหนึ่ง
เป็นโขดหิน โขดหินโขดหิน
นี่ไงแหลมแท่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูบรรยากาศรอบๆก็ สดชื่นทะเล แดดร้อนๆนะครับตอนนี้ช่วงประมาณตอนเที่ยงเลย
แต่ แต่ถ้ามามืดๆนี่ต้องระวังนะ
นะฮะ
แต่เขามีไฟนะ อ่านี่ไงเขาเขาจะมีไฟ
มีไฟอยู่
อ่ากลางคืนเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย
ไฟ อันนี้ก็น่าจะยังทำไม่เสร็จแหละก็เลยยังไม่ได้กั้นหรือเปล่า
ใช่ น่าจะใช่เพราะว่ามีตำแหน่งของการวางเสาอยู่
ฮะ เขากำลัง ก่อสร้างอยู่ ดูตรงบริเวณรอบๆนี่มีธงเถาอ่าเสาธงของอาเซียน ธงชาติต่างๆนะครับ
อันนี้จะเป็นหญ้าเทียมนะเขาใช้เป็นหญ้าเทียม
หญ้าเทียมจะได้ไม่ต้องเสียเวลาบำรุงรักษามาก สวย
สวยสวยจริงดูเนี่ยนะ
ธงชาติ
แบบ เขียวพร้อมธงชาติแล้วดูโดดเด่นมาก
อือฮึ
ไม่แต่งเยอะอ่ะ ไม่แต่งเยอะไม่ต้องไปใช้ประดับดอกมุ้งดอกไม้แต่งเยอะแล้วมันดูรกมั้งอืมก็เลยได้แค่นี้ก็สวยนะพูดถึงอ่ะ
ใช่ อ่าใช่ใช่ ขนาดนี้กำลังดีแล้ว
ใช่
นี่มีโขดหินเนี่ยหินตั้งขึ้นมานะอย่างสวยเลย
ไปดูทางนู้นดีกว่า
ไปไป
ขอย้อนกลับไปดูตรงธงชาตินี่อีกทีนะ
อ่าฮะ
เชื่อไหมว่าแบบถ้าเป็นการถ่ายแบบ ชุดแต่งงานอะไรเงี้ยมันจะขึ้นกับสีพื้นมากเลยอะสวยอะ
อือหือ โอ้พื้นเขียวเขียวเลย
เขียวขาวเขียวแดงสีโอ้มันสวยหมดอะโอ้
เขียวขจี โอ้หินก้อนใหญ่มาก หินนี้ไม่ใช่หินปลอมนะครับ เป็นหินจริงๆ ที่เขา
อันนี้น่าจะสร้างขึ้นมาไปติดกับธรรมชาติมากกว่า
ตั้งอยู่
ไหนปะ
ตรงส่วนที่ปรับภูมิทัศน์ก็จะมีอยู่อยู่ประมาณนี้
ใช่เป็นส่วนที่เขาเอา เอา
หินใหญ่
เอาวัเอาเอาวัสดุอะมาก่อให้เข้ากับธรรมชาติ
อ่า
มันไม่ได้ขึ้นมาเองนะ
อ่าฮะ
เอา มาทำ
ไม่หินเนี่ยไอ้พวกนี้มันอยู่ตรงนี้อยู่เองอยู่แล้ว
หินน่ะเป็นธรรมชาติแต่ส่วนพวกเนี้ยหมายถึงว่าเขาเอาเข้ามาให้เข้ากับธรรมชาติไง
อ๋อ พื้น ใช่เขาทำมาเสริมให้มันเข้ากันแต่ไม่ดีตรงที่มันมีขยะลอยอย่างเงี้ย
ใช่ แต่บางทีอันเนี้ยมันก็เหตุสุดวิสัยนะคือแบบ
อืมเก็บใบไม้ใบหญ้า
เออบางทีเขาเก็บไม่หมดมันก็จะไล่มาจากเอ่อข้างนอกข้างนอกแล้วมันก็ตีเข้ามาในฝั่งอะไรเงี้ยแต่ตรงเนี้ยมันลงได้
อืม
มันลงได้เชื่อไหม
อ่าลงได้มีบันไดลงไปสิ ปีนขึ้นไปบนยอดเลยระวังร่วงมานะ ขึ้นไหม
ตอนปีนนะปีนขึ้นแต่ตอนลงจะกิ้งลงไหม
<laughs> ตอนลงกิ้งลงแน่ๆเลย
อุ้ยไม่ได้แล้วมั้ง
อ่านั่นก็ไม่ต้องขึ้น เดี๋ยวกิ้งลงมา
ถ้าเท้าเปล่าล่ะ
ตัวไม่ใช่น้อยๆแล้ว เอาเอาเอา
โอ้จะได้ก็ได้แค่นี้ละมั้ง
อย่าฝืนอย่าฝืน
ฮะ
อย่าฝืน อย่าฝืน เหมือนนางเงือกกำลังนั่งอยู่บนโขดหิน
แต่ถ้าขึ้นได้นะแต่ขึ้นได้นะ
เอาเอาค่อยๆขึ้นได้
แต่ขึ้นได้เขาให้ขึ้นไหมเนี่ย
ไปได้ ไปโขดด้านข้างดีกว่ามั้ง
ฮะ
เมื่อไปโขดด้านข้างดีกว่า ไปตั้ง
ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยววิ่งลงไปมันจะไม่ออกนะ
เอาตามใจ แก่แล้วลงมา เอาไว้ให้เด็กๆเขาขึ้นไป
แหม เดี๋ยวกิ้งลงไปมันจะไม่โอเค
ดูแต่ทะเลก็พอแล้ว
แต่ถ้าเพื่อนๆบางคนใส่รองเท้าผ้าใบนะขึ้นได้
อืม
ใช่ค่ะไปดูทางนู้นดีกว่า โอ้โห
ทางนี้ก็จะเป็นสุดแล้วมั้ยอ่า
ใช่ค่ะสุดแล้วก็จะเป็นคล้ายๆกันก็จะ
ไปดูหินโขดหิน
ขึ้นไปดูด้านด้านนี้นะว่า
ด้านบนด้านบน
ว่าเขาไม่ได้บูรณะหรือว่าทำความสวยงามแค่ตรงใกล้ๆอะค่ะแต่ เขาจะทำที่สวยงาม
ทำหมดเลย
ร้านค้า
ทางนี้ เราไปปูเสือกินข้าว
ร้านค้า
แล้วก็ที่สำคัญนี่เขาคำนึงถึงคนพิการจะมีทางลงสำหรับวีลแชร์ด้วย ถือว่าเป็นสากล
ที่ต้องการ
มาทำอะไรมาปิกนิกมาเที่ยวมาถ่ายรูป
ปิกนิกอืม
สามารถมาได้
แล้วสังเกตดูข้างนอกนะเขาเริ่มมีการบูรณะ
อ่ากำลังสร้างใหม่
โควิดก็โควิด
อ่าฮะ
แต่เชื่อเถอะว่า ยังไงคนก็ต้องเที่ยวต้องกินต้องใช้อยู่
อ่า
มาดูด้านนี้มาดูด้านนี้มันเป็นอันนี้มันเป็นอันเก่า
อ่าฮะ ทางก็เรียบนะครับเหมาะสำหรับคนที่ นั่งรถวีลแชร์สามารถ ขึ้นมาได้มามาสามารถมาเที่ยวชมได้
อืม ตรงเนี้ยมุมเนี้ยน่าจะเป็นมุมเก่า
มุมนี้ร่มรื่นอ่า
มุมนะมุมเก่าเลยเมื่อก่อนมีแค่นี้
อ่าใช่แล้วก็เป็นหญ้าจริงด้วยตรงเนี้ย
ใช่เป็นหญ้าจริง
นะ ด้านนี้ก็เขาก็ต่อเติมออกไป
นะคะ
อันนี้เราก็มาสิ้นสุด
นี่เมื่อกี้เราเห็นแต่ด้านหลังใช่ไหมนี่มาดูด้านหน้า
ตรงนี้แล้ว อ่าอันนี้ด้านหน้าสำหรับคนที่มานะครับ
ไม่ได้เอากล้องถ่ายรูปมา
อ่า
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวจับภาพเขาได้เดี๋ยวใช้แคปภาพเอา อันนี้คือส่วนของทางด้านหน้า
มาถ่ายด้วยกันจ้า
หนึ่งสองสาม ยิ้มยิ้มทำไมเนี่ย
<laughs> เอาใหม่หนึ่งสองสาม วิ่งไม่ต้องเหมือนกันหนึ่งสองสามหัวใจ
ใช่ใช่หัวใจ
เออ หนึ่งสองสาม
ไงต่อ
ภาพนิ่งด้วย
นิ่งเหรอ
หนึ่งสอง หนึ่งเดี๋ยวได้ไปที่หนึ่งสองสาม ทำเหมือนไม่ใช่คนที่นี่
อืมเดี๋ยวเราจะมาดูจากตรงบริเวณร้านค้า จอดไกลหน่อยแล้วก็ดูวิวที่สวยกันดีกว่า
ใช่ใช่ จอดไกลหน่อยแล้วเดินมาเก็บวิวสวยๆได้ถ้าจะสมมติว่าเหมือนที่เราจอดในเมื่อกี้เนี้ยในแหลมแท่นน่ะ
อือฮะ
ในในตรงลานแหลมแท่นน่ะ
อ่า
ถ้าเราจอดเมื่อกี้เนี้ย
ตรงนี้จะเป็นส่วนของร้านค้าแล้วก็จะมีห้องน้ำนะครับห้องน้ำ
นี่นี่ไปดูไปดูไหม
สามารถเข้าห้องน้ำได้ไป
สะอาดขึ้นมากๆอย่า
จริงหรือเปล่าเดี๋ยวเข้าไปแล้วสกปรก
ไม่ใช่หมายถึงว่าสะอาดตาขึ้นมากๆแล้วทำไมเรามาเดินหลังร้านงั้นไปดูหน้าร้าน
อ๋อ ก็เราต้องการเก็บภาพไง ครับ ห้องน้ำเขาบอกใช้ไม่ได้ โอ้เรา
นอกจากช่วงนี้เขายังไม่ได้ให้คนได้ใช้ด้วยแหละ
นะ ห้องน้ำเขาบอกใช้ไม่ได้อยู่นะครับตอนนี้ ห้องน้ำใช้ไม่ได้อยู่นะครับ
ฮะ ฝั่งนู้นเหรอคะ
อยู่บนห้อง อ่ะปิดคลิปหน่อยเราจบคลิปกันแล้ว
โอเค วันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาอยู่เอ่อมาดูนะคะ บรรยากาศความเปลี่ยนแปลงของแหลมแท่น
อ่าหลังโควิด
นะคะ หลังโควิด เหนือที่หนึ่งตุลาเนี่ย จะพอจังหวัดเปิดแล้วอ่ะ ก็จะมีอะไรที่แบบว่า น่าจะแบบว่าอะไรเขาเรียกว่า
ปรับปรุงดีขึ้น
ดีขึ้นคนก็จะเยอะขึ้น
คนมาเยอะขึ้น
เศรษฐกิจก็น่าจะเริ่มดีขึ้นนะคะ
ปกติวันเสาร์นี่คนจะเยอะกว่านี้ วันนี้คนน้อย
อืม แต่จริงๆอ่ะ ถ้าพวกเรานะคะ ดูแลและรับผิดชอบกันเองนะคะ หมายถึงว่าสวมแมสอ่าฉีดอ่าสวมแมสฉีดแอลกอฮอล์แล้วก็ใครที่รับวัคซีนแล้วเนี่ย ก็มีบัตรที่รับวัคซีนติดตัวไว้ก็จะดี คนที่รับวัคซีนแล้วบางที่เนี่ยเขาจะเอื้อประโยชน์ด้วยนะ
อ่ามีส่วนลดให้
มีส่วนลดให้ มีที่พักให้ฟรี มีโปรโมชั่น มีอะไรอย่างเงี้ยหลาย ๆ อย่างนะคะ วันนี้เราก็ฝากเพื่อน ๆ นะคะ กับบรรยากาศแหลมแท่นนะคะ ในจังหวัดชลบุรีไว้อีกหนึ่งที่นะคะ
สวย
หนึ่งตุลานี้ใครว่างนะคะ สะดวกตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาเป็นต้นไปเลย
ๆอ่า
ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดชลบุรีค่ะสำหรับวันนี้ใครชอบคลิปนี้ บรรยากาศสวยๆแบบนี้นะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์
กดแชร์ กดไลค์ กด subscribe
กดติด subscribe แล้วก็กดติดตามให้กับลาวาชาแนลด้วย
กดกระดิ่งด้วย
กริ๊งกริ๊ง
โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบาย
บาย
ระวังรถ